โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ruby Call นะครับประจำคืนวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2558 นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับในหัวข้อเรื่องของเทคนิคการ Recruit คน 4 ประเภทนะครับเทคนิคการ Recruit คน 4 ประเภทเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะได้มารู้กันนะครับเพื่อว่าเราจะได้ทุกคนเนี่ยจะได้เอาไปปรับใช้ได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของการ Recruit นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมเราต้อง Recruit ล่ะ เราเข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin เพราะว่าอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการที่เข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin เนี่ยผมเชื่อว่านะครับทุกๆคนที่เข้ามาในธุรกิจ Nu Skin เนี่ย จุดประสงค์หนึ่งเลยเนี่ยคือต้องการ อิสรภาพถูกไหมครับ อิสรภาพหรือว่า freedom เนี่ย ซึ่งมันจะมีอิสรภาพหรือ freedom ได้เนี่ยแน่นอนมันจะต้องมาจากการที่เราถึงเขาเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินจุดหนึ่งนะครับเราถึงจะมีอิสรภาพได้เพราะว่าทุกคนปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้จริงไหมครับว่าเรายังต้องทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะเงินจริงไหมครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเรามีอิสรภาพทางการเงินถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถ เกษียณได้แล้วก็มีอิสรภาพอย่างแท้จริงได้นะครับนี่เป็นสาเหตุว่าวันนี้ทำไมเราจะต้องออกไป Recruit นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การ Recruit เนี่ยนะครับมันคือทักษะอย่างหนึ่งซึ่งสามารถฝึกฝนได้นะครับซึ่งสามารถฝึกฝนได้ไม่มีใครที่ทำเป็นตั้งแต่แรกนะครับทุกๆอย่างเราสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้นะครับ ก็จากในจอที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับก็จะมีคำว่าทำไมเราต้อง Recruit ล่ะ นะครับอย่างที่ผมปูไปแล้วเมื่อกี้ว่าเอ๊ะเราเข้ามาทำเพราะว่าเราอยากจะได้passive income ถูกไหมครับ passive income เนี่ย ไอ้ที่ตัวสีฟ้านะครับก็คือ passive income ซึ่ง Nu Skin เองเนี่ยมันทำเป็นได้ทั้ง2แบบนะครับถ้าวันนี้เราเข้ามาใน Nu Skin แล้วเราไม่ recruit คนแล้วเราขายของอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการทำธุรกิจ Nu Skin แบบ active income คือแบบตักน้ำ หยุดตักเมื่อไหร่ไม่มีทางมีรายได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเรา recruit วันหนึ่งเนี่ยไม่ช้าก็เร็วนะครับถ้าเรายัง recruit อย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะได้ passive income อย่างแน่นอนนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนก็เชื่อเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจ Nu Skin สามารถให้ passive income สำหรับทุกๆคนได้นะครับ แต่คราวนี้เวลาการ recruit แล้วการ recruit นอกจากการสร้างมันคือการสร้าง passive income แล้วมันคือการอะไรอีกล่ะ มันหมายถึงอะไรมันมีความจำเป็นยังไงอีกนะครับ ก็จริงๆแล้วการ recruit เนี่ยคือการออกไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับก็คือไป help ไปช่วยคนอื่นนะครับ เราไม่ได้ร้องขอให้เขามาทำธุรกิจกับเรานะครับก็คือจะกากบาทคำว่า beg beg ก็คือขอนะครับหรือว่าบางทีในคำใน แปลตรงๆตัวก็คือขอทานเลยก็ว่าได้ วันนี้เราออกไปชวนคนทำธุรกิจเราไม่ได้ไปขอร้องเขาว่าเฮ้ยมาทำกับฉันเถอะนะครับ แต่เราเป็นการออกไปช่วยเขาเพื่อเอาโอกาสดีๆที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเขานะครับแล้วอีกอันนึงที่สำคัญมากๆครับวันนี้เราต้องมี mindset ของการเป็นผู้ให้ ก็คือ give นะครับวันนี้เราออกไป recruit เขาเนี่ยเพื่อเราอยากจะให้อะไรกับเขา เราอยากจะช่วยยังไงเขาไม่ใช่ไปเอาจากเขาก็คือ take นะครับซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามทั้งหมดนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ตัวหนังสือสีฟ้านะครับก็คือเราจะต้องสร้าง passive เราถึงจะต้อง recruit นะครับวันนี้เราออกไป recruit เพื่อเราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับเราไป help หรือว่าช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่ไปขอให้เขามาทำกับเรานะครับแล้ววันนี้เราก็คิดซะว่าการออกไป recruit คือการออกไปให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนนะครับหรือหลายครั้งเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าออกไปแก้ปัญหาออกไปช่วยแก้ปัญหาให้คนนะครับไม่ใช่จะไปเอาอะไรจากเขาคือวันนี้เรา ออกไปเนี่ยเพื่อช่วยอะไรเขามากกว่านะครับซึ่งการ recruit เนี่ยมันคือการสื่อสาร คือการทักษะที่จะต้องคุยกับคนนะครับจริงๆแล้วหัวใจของการ recruit เนี่ยมันก็คือการทักษะของการสื่อสารนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆทักษะเนี่ยหรือว่าการ recruit เนี่ยมันฝึกฝนได้มันเรียนรู้ได้นะครับซึ่งมันก็คือทักษะหนึ่ง นะครับแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าแล้วคนเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ประเภทบ้างนะครับอย่างที่บอกไปหัวข้อคือเทคนิคการ recruit คน4ประเภทนะครับซึ่ง4ประเภทเนี่ย หลักๆปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็จะมี แบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็นประเภทของสัตว์ กับแบ่งออกตามตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่ทุกคนเห็น DISC นะครับหรือว่าที่เรียกว่า DISC นะครับ ก็แบ่งได้2ประเภทนะครับถ้าแบ่งตามประเภทของสัตว์เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น4ประเภทตามดังนี้เลยนะครับกระทิง ก็จะอยู่ด้านตรงข้ามกับหนูโดยสิ้นเชิงนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับนกอินทรีก็จะอยู่ตรงข้ามกับหมีโดยสิ้นเชิงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ สัตว์4ประเภทนะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีบุคลิกลักษณะยังไงนะครับมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างเพื่อเราจะได้ไปปรับใช้เวลาไปสื่อสารกับคนเหล่านี้ สัตว์ประเภทนี้คนที่เป็นสัตว์ประเภทนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องคุยยังไงเราจะต้องวางตัวยังไงนะครับสื่อสารกับเขายังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วการ recruit ก็คือการสื่อสารเพื่อช่วยเหลือคนอื่นในการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะครับ ซึ่ง4ประเภทนี้กระทิงนะครับกระทิงเนี่ยเขาจะเน้นที่ผลลัพธ์เป็นหลักนะครับก็คือ task นี่ก็คือเน้นของผลลัพธ์เลยนะครับแล้วก็หรือบางครั้งเนี่ยเขาจะบอกว่า ถ้าแบ่งตามธาตุนะครับดินน้ำลมไฟเนี่ยกระทิงก็เปรียบเสมือนธาตุไฟ นะครับจะเน้นที่ผลลัพธ์แล้วก็เป็นคนธาตุไฟนะครับคนธาตุไฟลองนึกภาพดูว่าไฟเป็นยังไง ร้อนถูกไหมครับก็จะเป็นคนแบบค่อนข้างใจร้อนมุทะลุอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของคนที่เป็นกระทิง นะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือเป็นคนเป็นความเขาเรียกว่ามีความกล้าหาญนะครับภาษาอังกฤษเขาจะใช้ว่า courage หรือว่ากล้าหาญนะครับซึ่งตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงกับหนูนะครับถ้าแบ่งเป็นทิศเนี่ยก็กระทิงก็ทิศเหนือหนูก็ทิศใต้ก็คือคนละขั้วเลยนะครับซึ่งหนูเนี่ยก็จะเน้นถ้าเป็นธาตุทั้ง4หนูก็เปรียบเสมือนธาตุน้ำนะครับเปรียบเสมือนธาตุน้ำ แล้วก็เป็นคนที่ caring นะครับคือ ใช้ใจอะครับห่วงใยคนนะครับในหนังตัวหนังสือจากที่ทุกคนเห็นก็จึงบอกว่า people ก็คือ care คนนะครับ caring ก็คือ ใช้ใจนะครับห่วงใยคนนะครับ care คนอื่น นะครับอันนี้ก็เป็นธาตุน้ำซึ่งคนละขั้วกับกระทิงเลยครับน้ำกับไฟถูกไหมอันนี้ก็เย็นเหลือเกินกระทิงก็ร้อนเหลือเกินนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับตะวันออกก็คืออินทรีนะครับอินทรีในตัวหนังสือภาษาอังกฤษสีดำที่เห็นอยู่บนสไลด์เนี่ยก็แปลว่า direct extrovert ก็คือเป็นคนตรงๆเป็นคนเปิดเผยนะครับแต่หมีเนี่ยจะเป็น indirect หรือ introvert ก็คือเป็นคนแบบเงียบๆเก็บตัวนะครับซึ่ง หมีเนี่ยนะครับก็จะเขามีอีกคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็น creative นะครับเหมือนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับส่วนหมีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ เครดิต มีความน่าเชื่อถือมั่นคงนะครับถ้าเทียบกับธาตุทั้ง4เนี่ยหมีเหมือนธาตุดินนะครับหนักแน่น นะครับส่วนอินทรีเนี่ยเหมือนลม ลมนะครับก็คือบอกว่ามีความคิดสร้างสรรค์พัดไปพัดมาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับอันนี้คือลักษณะของอินทรีนะครับทุกคนลองฟังไปแล้วก็ลองประเมินตัวเองดูนะครับว่าเรามีลักษณะนิสัยเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ DISC เนี่ยก็จะมีอยู่หนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับซึ่งผมก็เคยอ่านแล้วเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับก็คือเรื่อง ชื่อหนังสือว่าอ่านและเข้าใจคนขั้นเทพนะครับซึ่งอันนี้ก็ จะแบ่งคนออกเป็น4ประเภท DISC นะครับเขาจะอธิบายไว้ในนั้นเบ็ดเสร็จเลยว่าDISC แต่ละประเภทเป็นยังไงบ้างนะครับแต่อย่างที่บอกครับวันนี้ผมจะเน้นเรื่องของ สัตว์4ประเภทนะครับแล้วหนังสือเล่มนี้ทุกคนก็สามารถไปหาซื้ออ่านเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจริงๆธุรกิจนูสกินเนี่ยมันคือธุรกิจที่คุยกับคนล้วนๆนะครับซึ่งทักษะหนึ่งที่อยากให้ทุกคนพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ก็คือทักษะของการ คุยกับคนการสื่อสารเข้ากับคนนะครับและหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ดีมากๆนะครับเรื่องของ การเข้าอ่านและเข้าใจคนขั้นเทพนะครับที่บอกเขาก็จะแบ่งคนออกเป็น4กลุ่มเหมือนกัน นะครับ คราวนี้เราลองมาดูสัตว์แต่ละประเภทกันนะครับกระทิง เป็นยังไงบ้างนะครับ อุปนิสัยของคนที่เป็นกระทิงเนี่ยกระทิงจะเป็นคนที่แบบชอบเปิดเผยนะครับจริงใจ มีความมุ่งมั่นนะครับตรงไปตรงมา มีคนที่ความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะครับกล้าได้กล้าเสีย ชอบที่จะพึ่งตนเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ ชอบเสี่ยงนะครับกล้าได้กล้าเสียคือแบบชอบเสี่ยงไปด้วยนะครับอันนี้คือลักษณะนิสัยของคนที่ เป็นกระทิงนะครับ ซึ่งจุดเด่นของคนที่เป็นกระทิงเนี่ยก็คือรักพวกพ้องนะครับพร้อมที่จะปกป้องคนอื่นที่อยู่ในทีมเดียวกันปกป้องเพื่อนเพื่อนของเรานะครับแล้วก็มีความกล้าหาญพร้อมที่จะเผชิญหน้านะครับแล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความขัดแย้งทุกรูปแบบ มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ยืนหยัดที่สุดนะครับคนที่เป็นลักษณะที่เป็นกระทิงเนี่ยเป็นคนที่จุดเด่นก็คือเป็นคนที่ยืนหยัดนะครับไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆนะครับก็คือตามขวิดตามจิกจนกว่าจะสำเร็จให้ได้นะครับนี่คือลักษณะของกระทิง แล้วจุดด้อยของคนที่เป็นกระทิงก็คือ มีความอดทนต่ำครับอารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ คือมั่นใจในตัวเองเกินไปนะครับหลายๆครั้งทำให้ดูก้าวร้าวแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดจาโผงผางเสียงดัง นะครับอันนี้ก็คือลักษณะนิสัยของ กระทิงโดยภาพรวมนะครับซึ่ง คนที่เราเห็นกันอยู่ในทีมงานของเราที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับคนที่เป็นกระทิงในกลุ่มในทีมเราเนี่ยก็จะเป็นนกนะครับนกที่อยู่อรัญเนี่ยกระทิงแน่ๆนะครับผู้กันอย่างเงี้ยครับผู้กันก็กระทิงนะครับ พี่แหม่มชวนชม upline ของพวกเราเนี่ยครับกระทิงจ๋าเลยนะครับคือเน้นของผลลัพธ์นะครับลงมือทำ take action take action นะครับกล้าได้กล้าเสียนะครับอันนี้คือกลุ่มของกระทิงอันนี้คือกลุ่มที่1นะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับก็ คนละขั้วที่ผมบอกนะครับ กระทิงจะเป็นธาตุไฟหนูก็เป็นธาตุน้ำก็คือทิศเหนือทิศใต้คือคนละขั้วเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่กระทิงนิดนึงนะครับซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีลัก แต่ละคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแต่ละคนทุกคนในโลกนี้มีลักษณะทั้ง4ผสมกันอยู่ในคนทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเด่นด้านไหน นะครับจะเด่นด้านไหนแต่จริงๆทุกคนเนี่ยมีทั้ง4ด้าน4แบบอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยู่แต่ขึ้นกับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ด้วย ว่าเราจะเลือกใช้สัตว์ประเภทไหนออกมาแสดงตัวตนของเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะโดยภาพรวมมันก็จะมีในลักษณะที่สัตว์ที่เป็นตัวเด่นอยู่ตัวหนึ่งในแต่ละคน นะครับแต่ทุกคนเนี่ยมีผสมกันอยู่แล้วทั้ง4ประเภทนะครับซึ่งเขาบอกว่ากระทิงนะครับกระทิงเนี่ย เดี๋ยวกลับไปที่กระทิงนิดนึงแล้วกันกระทิงเนี่ย มุทะลุดุดันเกินไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าผสมผสานความเป็นหมีเข้ามานะครับผสมผสานความเป็นหมีเข้ามาเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะกระทิงเนี่ยลงมือทำ take action ทันทีนะครับกล้าได้กล้าเสียแต่ก็จะขาดความรอบคอบนะครับฉะนั้นควรจะเอาผสมนิสัยของหมีเข้ามานะครับเขาบอกถ้าจะดีเนี่ยก็ควรจะประมาณครึ่งๆนะครับ หรือ ผสมความเป็นหนูเข้ามาด้วยเพราะกระทิงเนี่ยโผงผางใจร้อนจะไม่ค่อยแคร์คนอื่นครับเน้นที่ผลลัพธ์ไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยเขาเรียกไม่รักษาน้ำใจคนนะครับก็ควรจะเอาความเป็นหนู เข้ามาผสมด้วยเพราะว่าหนูเนี่ยก็จะแคร์คนอื่นนะครับ กังวลว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงกับเราบ้างนะครับกลัวคนอื่นรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับก็ควรจะผสมด้านนี้เข้ามาด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นกระทิงแล้วผสมหมีเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดความรอบคอบมากขึ้นนะครับผลงานที่ออกมาก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและถ้าผสมกับหนูเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มความเห็นอกเห็นใจคนมากขึ้น แล้วถ้าเราเป็นผู้นำคนเนี่ยคนก็อยากจะตามเรามากขึ้นถ้าเราเป็นกระทิงจ๋าเนี่ยนะครับมีอะไรแม่ขวิดด่าอย่างเงี้ย ยากมากที่คนอยากจะอยู่กับเรานะครับก็ผสมผสานความเป็นหนูเข้าไปด้วยเห็นอกเห็นใจคนนะครับ โอเคประเภทที่2หนูนะครับหนูเนี่ย ที่บอกคนละขั้วโดยสิ้นเชิงกับ กระทิงนะครับก็จะเป็นธาตุน้ำ เย็นเหลือเกินนะครับหนูนี่ก็จะเย็นเหลือเกิน นิสัยของหนูเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคน ที่เกรงใจนะครับปฏิเสธคนยากไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนนะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนมีน้ำใจสุภาพอ่อนโยนนะครับ จุดเด่นของคนที่เป็นนิสัยแบบหนูเนี่ยนะครับก็จะเป็นนักแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างคนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความชำนาญแล้วเก่งในด้านนี้มากๆเลยนะครับมีปัญหาปั๊บเอาคนนี้ไปเคลียร์อย่างเงี้ยนะครับใครมีปัญหาทะเลาะกันเอาคนนี้ไปเคลียร์จะเหมือนเป็นยาสมานแผลใจระหว่างคนที่ทะเลาะกันได้เลยนะครับคนที่เป็นหนูเนี่ยก็จะแคร์คนมากๆนี่คือจุดเด่นของเขานะครับส่วนจุดด้อยนะครับ ก็จะเป็นคนที่ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ ชอบตามใจคนอื่น แคร์คนอื่นมากเกินไปนะครับหลายๆครั้งอาจจะถูกข่ม นะครับเหมือนถูกสั่งเหมือนดูลักษณะว่าเราจะกลายเป็นเบ๊คนอื่นนะครับแล้วหลายๆครั้งเนี่ยคนที่เป็นหนูก็จะอึดอัดตัวเองคือไม่เป็นตัวของตัวเองครับชอบตามคนอื่นชอบตามใจคนอื่นนะครับให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนจนไม่เป็นตัวของตัวเองสุดท้ายหลายๆครั้งเนี่ย เราก็ไม่สบายใจไปเอง นะครับ กลุ่มคนในทีมงานของเราที่เห็นได้ชัดเจนที่เป็นหนูนะครับก็ อย่าง ปิ๋มเนี่ยปิ๋มก็เป็นหนูเหมือนกันนะครับพี่นีรนุช ก็เป็นหนูนะครับ ออมอย่างเงี้ยนะครับออมก็เป็นประเภทหนูเหมือนกันนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าอุปนิสัยแบบเนี้ยหนูควรจะผสมอะไรเข้าไปดีล่ะถึงจะทำให้แบบดีขึ้นนะครับเขาบอกว่าหนูเนี่ยควรจะเพิ่ม ทักษะนิสัยลักษณะนิสัยของความเป็นกระทิงเพิ่มเข้ามานะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าหนูผสมกระทิงได้นะ จะแบบกลายเป็นหนูทรงพลังอะครับแล้วจะสร้างความสำเร็จมากขึ้น คนก็อยากจะตามเรามากขึ้นด้วยนะครับใครที่เป็นหนูก็เพิ่มความเป็นกระทิงมากขึ้นนะครับคือเน้นการลงมือทำให้เยอะๆนะครับเป็นตัวของตัวเองมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือลักษณะนิสัยของหนูนะครับ สัตว์ประเภทที่3นะครับก็คือหมี นะครับถ้าแบ่งตามธาตุทั้ง4หมีก็คือธาตุดินนะครับแล้วก็อยู่ทางทิศตะวันตก นะครับนี่อุปนิสัยของคนที่เป็นหมีก็คือเจ้าหลักการนะครับใช้เหตุผล นะครับมันก็จะตรงข้ามกับหนูนิดนึงหนูจะใช้อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเป็นหลักนะครับแต่หมีเนี่ยจะใช้เหตุผลเป็นหลักนะครับชอบศึกษาข้อมูล กลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับอุปนิสัยของหมีเนี่ยจะเป็นคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมากๆจะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองมากที่สุดนะครับ แล้วก็ชอบความมั่นคงรักสันโดษเป็นคนละเอียด มีระเบียบวินัยนะครับเขาก็จะไม่ชอบคนที่ไม่มีระเบียบวินัยนะครับอันนี้คืออุปนิสัยของหมี แล้วก็จุดเด่นของเขานะครับ ทำอะไรผิดพลาดน้อย เคร่งครัดในกฎเกณฑ์นะครับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็มีปรัชญาในการทำงานนะครับโดยที่มีปรัชญาที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบคิดอะไรแบบละเอียดถี่ถ้วนนะครับก็เป็นลักษณะจุดเด่นของคนที่เป็นหมีส่วนจุดด้อยนะครับก็คือคิดเยอะเกินไปคิดมากไปนะครับ ทำงานก็จะออกแนวเครียด ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับมันต้องเป๊ะๆๆแบบนี้นะครับอันนี้คือข้อเสียของคนที่เป็นหมีแล้วก็จุดด้อยอีกอันหนึ่งก็คือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง บอกเฮ้ยฉันเคยทำอย่างนี้ของฉันน่ะฉันโอเคแบบเนี้ยอย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ยนะครับไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คนในทีมงานที่เป็นประเภทนี้นะครับก็ผมเองเลยเป็นหมีนะครับโคตรหมีเลยนะครับเบิร์ดเองก็หมีนะครับ upline ของพวกเรานะครับโอเคแล้วก็มาถึงสัตว์ประเภทสุดท้ายนะครับนกอินทรี โทษครับเดี๋ยวผมกลับไปหมีนิดนึงเขาบอกว่าแล้วหมีเนี่ยควรจะไปเพิ่มเติมหรือผสมกับอะไรล่ะที่มันจะแบบ เหมือน ทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะครับเขาบอกว่าก็ควรจะผสมกับกระทิง หรืออินทรีด้วยยิ่งดีเลยนะครับแล้วมันก็จะเพิ่มความสุขในการทำงานได้มากขึ้นนะครับเพราะไม่ต้องคิดเยอะทำทำไปเถอะนะครับแล้วก็ มองภาพรวมภาพกว้างมากขึ้นก็จะทำให้มีความสุขในการทำงานมากขึ้นรวมถึงประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยนะครับคนเป็นหมีก็ควรจะ ผสมกระทิงกับ อินทรีเข้าไปนะครับแล้วก็สัตว์ประเภทที่4ประเภทสุดท้ายนะครับก็คือนกอินทรีนะครับนกอินทรีก็คือถ้าพูดตามธาตุทั้ง4เนี่ยก็จะเป็นธาตุลมนะครับธาตุลมก็คือที่บอกเหมือนลมเพลมพัดนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะคนละขั้วกับหมีนิดนึงหมีเนี่ยทำอะไรต้องมีระเบียบแบบแผนนะครับนกอินทรีเนี่ยอะไรเรียบง่ายยืดหยุ่นได้เป็นยืดหยุ่นนะครับหมีจะต้องเป๊ะๆซึ่งอุปนิสัยของคนที่เป็นนกอินทรีเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นะครับมีจินตนาการมีไอเดียอะไรดีๆเสมอๆนะครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับแต่ก็เป็นคนขี้เบื่อนะบอกเขาคิดฟุ้งไปเรื่อยครับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำอะไรซ้ำๆเดิมเขาก็ไม่ชอบนะครับเป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบ แล้วก็ชอบความเปลี่ยนแปลงมากๆนะครับซึ่งจุดเด่นของคนที่เป็นอินทรีเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่ชอบรักอิสระนะครับคิดออกนอกกรอบตลอดเวลา ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจนะครับอันนี้คือจุดเด่นของเขาก็คือแบบเป็นตัวของตัวเองนะครับยืดหยุ่นแล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์มากๆนะครับส่วนจุดด้อยเนี่ย เนื่องจากเขาเป็นคนที่แบบลมเพลมพัดชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับหลายๆครั้งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่แบบไม่ยืนหยัดเนี่ยมันจะกลายเป็นดูจุดด้อยของเขาคือดูกลายเป็นคนหยิบโยง เหมือนทำอะไรไปได้ครึ่งๆกลางเปลี่ยนอีกแล้วทำอะไรไปได้ครึ่งๆกลางเปลี่ยนอีกแล้วนะครับเพราะว่าชอบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาแล้วก็จะทำให้ทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องนะครับดูเป็นคนหยิบโยงไป ซึ่งลักษณะของคนในทีมเรานะครับก็ อย่างคุณอ๋องเนี่ยนะครับคุณอ๋องก็เป็นนกอินทรีนะเป็นคนที่มีความคิดอะไรใหม่ๆนะครับยืดหยุ่นนะครับสนุกสนาน คุณต้นเนี่ยครับคุณต้นก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ จะถ้าเกิดรู้จักเขาจะรู้ว่าทำอะไรแบบ ตามใจฉันเต็มที่นะครับเนี่ยอินทรีของจริงนะครับอย่างที่บอกแต่จุดด้อยของเขาคือเป็นคนที่หยิบโยง ฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าการที่เป็นอินทรีที่ดีเนี่ยควรจะเพิ่มทักษะหรือเพิ่มของความเป็นหมีเข้าไปด้วยนะครับเพราะจะได้มีหลักการรู้จักวางแผน ทำอะไรหนักแน่นมากขึ้น นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มของนกอินทรีนะครับอันนี้ก็คือคนทั้ง4ประเภทแล้วนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าสัตว์ทั้ง4ประเภทเนี่ยจะมีอยู่ใน คนทุกคนอยู่แล้วนะครับทุกๆคนเนี่ยจะมีทักษะลักษณะของคนที่เป็นสัตว์4ประเภทอยู่แล้วนะครับมาถึงตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนลองประเมินตัวเองดูนะครับจากอุปนิสัยข้อดีข้อเสียที่ผมได้แบ่งปันไปเมื่อกี้ว่าเราเนี่ยเข้าข่ายกลุ่มไหนกันแน่นะครับซึ่งพอเรารู้ตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้จักเอาจุดดีของเรานะครับไปใช้นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่ามีจุดดีจุดด้อยอะไรบ้างนะครับแล้วเราอยากจะอุดจุดด้อยตรงไหนเนี่ยก็เอาสัตว์อื่นมาผสมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับก็เราสามารถผสมอุปนิสัยของสัตว์อื่นเข้ามาได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ทุกๆอย่างนะครับจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องเกิดการลงมือทำนะครับฉะนั้นอันนึงที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมีมากๆเลยนะครับก็คือความเป็นกระทิง ต้องลงมือทำเน้นผลลัพธ์เน้นของการลงมือทำจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยทุกคนมีทั้ง4ประเภทอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยเวลาเราออกไปเจอคนเราออกไป Recruit คนจะไปชวนคนทำธุรกิจ คนในโลกนี้ก็มีอยู่แค่4ประเภทนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ Recruit ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ลองก่อนที่จะไป Recruit คนนะครับถ้าเรารู้จักเขาอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะลองประเมินเขาดูซิว่าเฮ้ยเขาเป็นคนประเภทไหนนะ เราจะได้เข้าถูกจุด หรือเรียกว่าเกาถูกที่คันนะครับซึ่งเวลา Recruit น่ะแน่นอนขั้นตอนการ Recruit ก็พื้นฐานปกติอยู่แล้วครับเล่นการ์ดเพื่อหาความเป้าหมายของเขานะครับว่าเขาต้องการอะไร อธิบายทฤษฎีตุ่มน้ำว่าแล้วมันสร้าง passive income กับ active income มันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เล่าว่าแล้ว Nu Skin เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเพื่อให้ได้การ์ด12 ใบได้ยังไงรวมถึงมันจะเป็น passive income ได้ยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าการ recruit ก็คือการสื่อสารเพื่อช่วยเขาเพื่อแก้ปัญหาอะไรให้เขาบางอย่าง นะครับแล้วผมเชื่อมากๆเลยว่าทุกๆคนในโลกนี้นะครับ บั้นปลายเนี่ยไม่ช้าก็เร็วทุกคนต้องการ passive income อย่างแน่นอน เพราะถ้าวันนี้เรายังทำงานอยู่ฝั่ง active income อยู่ตลอดตลอดนะครับไม่มีทางที่วันหนึ่งเราจะสามารถหยุดได้เลย แล้ว แรงกำลังของร่างกายเราอะ เราไม่ได้อยู่ยงคงกระพันถูกไหมครับเราไม่มีทางที่จะทำงานได้ตลอดนะครับฉะนั้นไม่ช้าก็เร็ววันใดวันหนึ่งทุกคนต้องการ passive income อย่างแน่นอน แล้วการจะได้ passive income ในธุรกิจ Nu Skin ก็ต้อง recruit นะครับแล้วสัตว์4ประเภทเนี่ยก็จะช่วยให้เราออกไป recruit หรือว่าเพิ่มทักษะของการเก่งคนได้มากขึ้นนะครับ Nu Skin ก็คือธุรกิจที่สื่อสารกับคนฉะนั้นยิ่งเราเข้าใจคนมากเท่าไหร่นะครับยิ่ง รู้ว่า ประเภทนี้ต้องการอะไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็จะได้คุยได้ตรงจุดนะครับอย่างวันนี้ถ้าสมมุตินะครับยกตัวอย่างวันนี้เราออกไป recruit กระทิงเนี่ยกระทิงจะไม่ชอบฟังอะไรเยินเยอะนานๆครับรวบรัดตัดตอนเลยบอกเฮ้ยต้องทำอะไรบ้างทำแล้วได้อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเห็นชัดเลยว่าแล้วผลลัพธ์ที่เขาจะได้จากการทำอ่ะ คืออะไรนะครับให้มันเฉพาะจุดไปเลยไม่ต้องอธิบายเนื้อหาเยอะนะครับข้อมูลไม่ต้องเยอะ กระทิงรำคาญด้วยซ้ำนะครับฟังอะไรนานๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความอดทนต่ำนะครับ recruit ใครที่เป็นกระทิงเนี่ยก็พยายามรวบรัดตัดตอน ชี้เขาเห็นเลยว่าผลลัพธ์ที่เขาจะได้คืออะไรเพราะว่ากลุ่มคนที่เป็นกระทิงเนี่ยชอบเน้นที่ผลลัพธ์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ถ้าเราไป recruit หนู นะครับบอกเลยนะครับถ้า recruit หนูอ่ะห้ามพูดจาแบบ กระโชกโฮกฮากเด็ดขาดพวกหนูไม่ชอบต้องพูดเนิบๆนะครับแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าใจนะว่าเขารู้สึกยังไงแคร์เขานะครับแล้วบอกว่าเข้ามาเนี่ยมันจะได้ช่วยคนยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับเน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เน้นว่ามันจะช่วยเหลือใครได้บ้างเพราะว่าหนูเนี่ยรักคนนะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นเราก็อาจจะเน้นตรงจุดเนี้ยเข้าไป recruit คนที่เป็นหนูได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นหมี หมีนี่ชอบข้อมูลนะครับชอบอะไรที่เป็นเหตุเป็นผล คุณต้องเตรียมข้อมูลไปดีๆเลย เฮ้ยทำอย่างนี้มันจะได้ยังไงนะครับต้องเป็นเหตุเป็นผลฟังแบบเขาเรียกว่า ต้องมีเหตุผลนะครับเอาง่ายๆนะครับ อะไรที่รู้สึกว่าฟังแล้วไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันจะดูไม่น่าเชื่อถือนะครับคนเป็นหมีจะไม่ชอบฉะนั้นเราก็ต้องเน้นเรื่องข้อมูลด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายอินซีเนี่ยจะชอบแบบ ภาพรวมใหญ่ๆนะครับจะเป็นคนกลุ่มที่ชอบภาพรวมใหญ่ๆรู้สึกว่า สบายๆนะครับอะไรที่มันรู้สึกสนุกสนานนะครับเราก็ recruit เขาด้วยลักษณะแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างพูดภาพรวมไปใหญ่ๆเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงให้เขาเห็นภาพกว้างๆนะครับอินซีเนี่ยเขาจะชอบมองภาพกว้างนะครับมีจินตนาการสูงนะครับ เอารูปเอาต่างๆให้เขาดูเยอะๆเขาจะเห็นแล้วเขาจะจินตนาการไปเยอะนะครับอันนี้ก็คือการ เทคนิคของการที่เราจะไปคุยกับคนนะครับ4กลุ่มว่าเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือการพัฒนาตัวเองคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ Recruit ก็คือ การสื่อสารกับคน เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้เขานะครับการสื่อสารก็คือทักษะ นะครับทักษะฝึกได้นะครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับการสื่อสารกับคนเราก็ต้องเก่งคนด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนี่ก็คือทักษะของ การที่เราจะ recruit คนได้มันก็คือทักษะแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างผมเองผมก็ยังไม่ได้เก่ง นะครับผมก็ต้องพัฒนาต่อไปอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับเราก็เชื่อว่าศาสตร์4ประเภทที่มาแบ่งปันให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับก็จะช่วยเป็นประโยชน์ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักการไปคุยกับคนแต่ละประเภทนะครับว่าคนประเภทแบบนี้เราควรจะเตรียมตัวไปยังไงบ้างนะครับ วิเคราะห์ ผู้ฟังหรือผู้มุ่งหวังเราไปก่อนนะครับรวมถึงหนังสือเล่มที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับอ่านและเข้าใจคนขั้นเทพเนี่ยก็จะแบ่งคน เรียนรู้เรื่องคนด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ลืมไปจริงๆมีหนังสืออมตะอีกเล่มนึงนะที่จริงๆในทีมงาน V-Team เนี่ยก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับก็คือหนังสือเรื่อง วิธีชนะมิตรและ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนสักอย่างหนึ่งประมาณนี้นะครับของคุณเดลคาร์เนกี้ซึ่งเป็นหนังสืออมตะมากๆนะครับหนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราเก่งคน เรียนรู้แล้วก็เพิ่มทักษะเกี่ยวกับคนล้วนๆเลยนะครับแล้วเป็นหนังสืออมตะที่แปลไปแล้วโอ้โหไม่รู้กี่ภาษา ตีพิมพ์ไปแล้วไม่รู้กี่ล้านเล่มนะครับเยอะมากๆก็2เล่มนี้นะครับแนะนำลองหาอ่านดูเล่มที่ผมลงไปในสไลด์เมื่อกี้แล้วนะครับอ่านแล้วเข้าใจคนขั้นเทพแล้วก็ How to Win Friends and Influence People นะครับอันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษภาษาไทยก็วิธีชนะมิตรและจูงใจคน นะครับโอเคสุดท้ายนะครับฝากไว้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับอยู่ตลอดเวลาแล้วเชื่อว่าพอเราเก่งขึ้นนะครับเราเก่งทักษะเรื่องการสื่อสารเราเก่งเรื่องคนมากขึ้น เดี๋ยวผลลัพธ์เราดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วการ Recruit เป็นหนทางเดียวเพื่อเราทุกคนจะได้ passive income แล้วก็จะได้มาซึ่งอิสรภาพอย่างแท้จริงนะครับก็สำหรับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนออกไปฝึกฝน แล้วก็ประสบความสำเร็จในการ Recruit นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ